ลี้ยวไปเนี่ยเปิดรอได้เลยมันไม่ดับหรอกเพราะเราหมุนซ้ายอยู่แล้ว
พบกับช่องตอตีรัตนบุรีตอตีดินเดือดครับ
เวลาออกก็ลืมอย่าลืมกดออก จะเข้าเปิดออก
เสร็จปั๊บบีบแตรหน่อยก็ได้พร้อมแล้ว
วันนี้หลังจากเรียนเสร็จนะครับ เราก็จะเตรียมตัวสอบ
บางคนพร้อมแล้วไฟถอยเอกเกียร์ถอยยังเข้าคาอยู่เลย
นะฮะ นี่
ก็หันมามองหน้าดูแลกูก็แกล้งไม่สนใจดูซิมันจะปลดเกียร์ว่างไหมไม่ปลด ก็ยังตีตีตีอยู่แหละคือยังไม่พร้อมอันนี้ยังไม่พร้อมสอบยังไม่เสร็จ
วันนี้สอบปฏิบัติครับ
ปลดเกียร์ว่างเมื่อไหร่บีบแตรติ๊ด โอเคพร้อม
แล้วสมมติว่าถอยเข้ามาแล้ว
ไป
ถอยเข้ามาแล้วพร้อมเมื่อไหร่คือ
จอด
พร้อมที่จะออกแล้วก็บีบแตร
พร้อมที่จะออกบีบแตรเลย
จอดในช่องนั้นให้ปลดเกียร์ว่างไว้ใช่ไหม
อ๋อต้องบีบแต่ใช่ไหม
อ๋อ
บางคนถอยเสร็จเกียร์ถอยยังคาอยู่กันนะก็มองหน้าเลยแล้วพอยังพร้อมพร้อมแล้วพร้อมจะออกแล้วแต่เกียร์ยังไม่ปลดเลย
ครับผม
อ๋อคือถอยปุ๊บต้อง
ปลดเกียร์ว่างถือว่าพร้อม
เกียร์ว่างถือว่าพร้อมแล้วโอเค
ถือว่าโอเค ถือว่า
ส่วนมากจะตกก็คาเกียร์จะออกตัวแต่ลืมเกียร์
เป๊ะ
ออกตัวลืมเกียร์ถอยชนเลย
ถอยชน คือได้ขนาดเมื่อไหร่ก็ปลดเกียร์ได้ได้ขนาดเมื่อไหร่ก็ปลดเกียร์เลย
เข้าไปได้สวยงามเลย
ปัญหาคือมันเข้าเกียร์ยาก
ไม่ยากหรอกเข้าไปตรงล็อกมัน ถอยไปปืนเนี่ยพอเราพร้อมปั๊บปลดเกียร์ว่างเลยถ้าพร้อมก็ปลดเกียร์ว่างอันนี้กูจะดูว่าพร้อมแล้วโอเค
ครับ
คนที่หนึ่งเดี๋ยวตามรายชื่อเลยครับ
ซ้อมก่อนไหมเนี่ย
ไม่มีซ้อมแล้วเอาตรงนี้
พร้อมแล้ว เอาเลยเอาเลยครับ
เอาเลยเหรอ
ซ้อมอย่างเที่ยงพอดีเนี่ยกลับบ้านมืดอีก
ไม่มีคำว่าสายถ้าวันตายยังมาไม่ถึง
เอามันแก้มือได้เนาะ
ตามรายชื่อมาเลย
พร้อมไหมครับน้องท็อป
อดิศรครับขึ้นรถเลยครับ
ครับ
โอ้โหคนแรกเลยครับ
เดี๋ยวเรานั่งคอยอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเรียกชื่อไป
ระวังไม่เข้า
อ่ะ
ได้
อยู่ที่เท่าไหร่นะ
อยู่ที่เท่าไหร่
เป็น
นี่ครับ
ชื่ออะไร
12 ทันอยู่
เจนไปก่อน <coughs> อดิศรมือวางอันดับหนึ่งครับขึ้นไปแล้ว ครับ
วางดับหนึ่งแล้ว
ของเรามือ ถ้าเบียดเสาดีตกเลยใช่ไหม
มีการถ่ายรูปด้วย
เออ
แล้วเข็มขัดเขามีราคาเปล่าอ่ะโอ้
ปั๊มลมก่อนปั๊มลมก่อน
เต็มแล้วปั๊มตั้งแต่เช้ามืดตะกี้ 5
โอ้
เข็มขัดเขามีเปล่า
เข็มขัดไม่เป็นไรมีแบบไม่รู้คันนี้
ไม่มีไม่เป็นไรมั้งครับ
มี
มีไหม
เมื่อวานผมก็ใส่อยู่
มีมันได้ใส่เปล่า
ใส่ เอาเป็นอะไรอีกล่ะ
อ๋อตกลง ครับตกมองไม่เห็น
อ๋อ เป็นไงครับพร้อมไหมครับ หลังจากซ้อมมา 2 วัน
มีสั่นนิดๆครับสั่นนิดๆเออ
มีสั่นนะเหรอ
ครับเมื่อวานนี้จริงๆพอ
เออ
เก่งเก่งตอนสอบแล้ว
จะสอบปุ๊บเอาละ
เออ
เก่ง
ตอน test นี่
ตื่นเต้นแล้ว
ชิวๆนะ
อ่า
เอาถามเป็นไงครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเสาทั้งสองต้น
เมื่อวานนี่ล้มไปทำเสาหักไปกี่เสา
ระหว่างข้าวไม่ถึงแค่
ถามสมรักไหมครับ
พอได้พอได้
สมรักมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ยังไม่รู้ครับ
คะแนนเต็ม100เนี่ยให้ตัวเองกี่คะแนนครับวันนี้
ยังบอกไม่ถูก
เออ เดี๋ยวถามเซียนก่อนเอาเซียน
เซียนนี่
สัมภาษณ์หน่อยว่าคุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้อยู่ที่50-50
โอ้50-50นี่ไงมือวางอันดับหนึ่ง วันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันเนี้ย
มันก็ตามเสียแหละครับ เสียมั่นใจเราก็หมดร้อยเหมือนกันครับ
โอ้ ทุกคนพร้อมนะมั่นใจ 100% นะครับ
ครับผม
มาดูคนแรกครับ
ตรงนี้มัน
เนี่ยไฟเลี้ยวก็บ่เปิดมาป่ะเนี่ย เอา นะครับ ตื่นเต้นหน่อยครับดูระยะเส้นนะครับ ดูล้อนะครับ โอ๊บ หัวป้ายทะเบียนดูล้อนะครับ คุณครูว่าไงครับอาจารย์ ว่า
ทางออก
น่าจะห่างหน่อยนึง
ได้ยากได้ยากเป็นได้ยาก
ให้วัดจากเส้นไหนอาจารย์
เหยียบเส้นสีเหลืองนะ
ให้เหยียบเส้นสีเหลือง
ผมมองไม่เห็นเหรอ
กระจกเช็ดไหมก่อน
ได้กระจกหน้าครับ
ไม่เป็นไร
นะครับ
ตรงหน้าตรงนี้มันมัว
หาผ้ามาเช็ดก่อนหาผ้ามาเช็ดก่อน
แกโดนหรือเปล่า
อ๋อมันมัวจริงๆด้วยนี่ กระจกตรงนี้มองยากครับ
โอ้ไม่เห็นไม่ว่า
ใช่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  ขนาดมือวางอันดับหนึ่งยังแย่เลยรอบแรก
แรงเลยนะเจ๊ เข้าไปข้างในหน่อย
โอ้พี่ว่ามันจะหายไหมครู
พูดมันเยอะก็ แรงเลยใช่
อ่ะ
ผมว่าลมแรงๆเลยนะ มองเห็นไหม
แต่เช้าเนาะ เป็นแบบนี้ แบบนี้ถือว่าไม่ได้นะครับเนี่ย ล้อหลังต้องเหยียบเส้นเหลืองนะครับ เส้นเหลืองไปเท่าไหร่แล้วกลัวเอาเสานี่เลย <laughs> เอา เป็นไรสอบ
ว่าอันนี้เสียไปเลยขึ้นไปตรงแรกไหนล่อเสาแน่
อันนี้เป็นฟุตบาทนะขอให้เหยียบเส้นสีเหลืองเมื่อกี้
อืม
ผ่านไหมครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็ แก้มา เหมือนจะง่ายแต่ยากนะท่านี้นะ
ท่านี้ยากที่สุดแล้ว ท่าโน้นจำได้ถ้าจำได้ก็10
เออ
รอบก็เหมือนเดิมใช่ไหมแต่ท่านี้เดิน10 รอบก็เหมือนเดิม
เอาดูครับ จะเก็บเสาหรือเปล่า
เป็นเหนียวไม้เสาเลยพี่ เหนียวไม้เสาเลย
โอ้ โห ไปตี 4
อยู่อำนาจบ่แม่น
ครับมีเวลาทั้งวันวันนี้
มีเวลาทั้งวัน
<laughs>
โอ้ย ไม่เคย
ดูครับ นี่คือการทดสอบครับ การสอบขับรถหกล้อนะครับ นี่ ไป มาดูท่าเข้า นี่ มาดูครับ หักสุดนะครับ 45 องศา นี่ท่านี้ครับ แล้วก็คืนนะครับ คืนมาหน่อยนึงครับ แล้วก็ หักซ้าย ขวาสุดครับ นี่ครับ เป๊ะ เป๊ะครับ โอ้โห แน่นอนครับ นี่ครับ การถ่ายรูป ขาออกต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ถือว่าผ่าน จอดครับ นี่ ถือว่าจบนะครับหนึ่งรอบในการสอบนะครับ มาสัมภาษณ์หน่อยคนขับ
แรกกระจกมันมั่วมันไอน้ำ
เป็นไงครับ
อ๋อก็
คุณว่าคุณตกไหม
ธรรมดาครับ
คุณว่าคุณสอบตกไหม <laughs> ดูความมั่นใจนะ น่าจะมีท่าแรกอยู่นะ
มันมองไม่เห็นกระจกครับเพราะว่ามันเป็น
เออ
ไอหมอกไอน้ำเกาะ
อ๋อครับผม ครับก็ครั้งแรกนะครับคนแรก ก็ จะทำให้เพื่อนได้รู้เทคนิคด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอดูอาจารย์ว่าจะให้ซ่อมหรือว่าให้ผ่าน
เดี๋ยว มันบ่เห็นที่แรกอะไอ้น้ำมันเกาะ
นะครับ
ไอ้น้ำอะแรกเลยพัดลมนู่นไงรอบตรงนี้ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่
คนต่อไปครับ
พัดลมแอร์
มั้ง
มีพัดลมแอร์อย่างเดียวเหรอพัดลมแอร์ไม่มี
นะครับก็
แอร์มี
ฝากไว้นะครับสำหรับช่อง
เปิดให้มันแรงๆไปเลย
รัตนบุรีตอตีดินหนวดครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยคนหล่อๆ2คนครับ
ให้ไล่
นี่สวัสดีครับ